เตียงตรวจโรคระบบไฟฟ้า รุ่น SH หนึ่งพัน SL โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่น อบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงแบ่งเป็นสองตอน มีที่นอนทำด้วยฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม สามารถปรับยกพื้นด้านศีรษะขึ้นได้ โดยการดันตัวล็อกบริเวณใต้พื้นเตียง สามารถปรับพื้นด้านศีรษะลงได้สำหรับการตรวจเฉพาะทาง ข้างเตียงทั้งสองด้านมีราวกั้นแบบพับได้สำหรับป้องกันผู้ป่วยตกเตียง สามารถปรับระดับพื้นเตียงสูงเพื่อความสะดวกในการพยาบาล สามารถปรับระดับพื้นเตียงต่ำเพื่อให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก มีแบตเตอรี่สำรองไฟในกรณีฉุกเฉิน ล้อเตียงขนาด ห้า นิ้ว สามารถปรับสลับยกขาเตียงขึ้น เพื่อทำการเข็นเคลื่อนย้าย และสามารถปรับสลับขาเตียงลง เพื่อทำการใช้งานเตียงได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เก้า สาม สาม เจ็ด Facebook YouTube SINGHA Healthcare Line Official at SINGHA Healthcare ดับเบิลยู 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 ดอท SINGHA Healthcare ดอท คอม